สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง วันนี้สิพาเจสสิก้ามาเฮ็ด อันเอียงล่ะ ผมมันนะพี่น้องผมไอ้พอดีข่อยเป็นรังแคข่อยไปเบิ่งอยู่ในรายการอีหยังบน เขาบอกว่าให้เอาเหล้าพี่น้องเหล้า40 40ดีกรีบอก มาหมักผมเนาะเขา ก็มีอันเขาก็เอาเหล้าฝรั่งนี่แหล้วพี่น้อง มาอันเฮ็ดบ่มีเหล้าขาวเนาะ คันแม่นบ้านเฮามีเหล้าขาวก็เอาเหล้าขาวมาหมักผมก็ได้พี่น้อง ข่อยหมักไปละเทื่อหนึ่ง รู้สึกว่ามันดีพี่น้องตะกี้ข่อยเอาบักพร้าวเฮ็ด บักพร้าวเฮ็ดแรกๆมันก็ดีอยู่หลังๆไปมันก็บ่ค่อยดีปานใดแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเอาตัวนี้เนี่ย มันรังแคหายพี่น้อง ข่อยสิมาเฮ็ดให้เจสสิก้าเพิ่นว่าเพิ่นมีเพิ่นแนมเบิ่งก็บ่มี จั่งแม่นเนาะสู กลัวตกเทรนเหรอกะ
Huh?
กลัวมันตกเทรนนะ
What does that mean?
มันไม่มีลูก
Well, you don't either.
นี่โอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เจ๊กาแมทธิวเจ๊กามีอยู่นิดนึง ต้องสระผมวันนี้นะเนี่ย สระสามคนเลย นะเนี่ย
I did it like 2 days ago.
ก็จะสระวันนี้เหรอ
I don't know. Yeah, I guess so.
ถ้าเอาทำก็ต้องสระนะ
Mm.
ไม่สระมันก็เหม็น โอ้ยมันไม่มีเยอะเลยนะเนี่ย
Just do the whole of it like I did with you.
You sure?
Yeah.
มันจะไม่หมดพอไหมล่ะสามคนเนี่ย
We'll just get some more.
โอ้ย แมทธิวก็ไม่ได้ทำพอดี
Just don't put it everywhere, but don't put as much then, you know?
Why?
Shut up, brat.
Oh, okay.
เจ้ามันอยากเฮ็ดเนาะสู เห็นเขาเฮ็ดก็อยากเฮ็ดของเขา มันใช้เยอะมากเลยนะเนี่ย ต้องซื้อมาใหม่ บางคนเขาก็เอาเบียร์หมักนะคะ
Mm.
เห็นเขาทำไหมใน YouTube
No.
แล้วทำไมถึงอยากทำ
Because you keep doing it. Well, I might as well then.
เจ้ามันสู กล้าไม่ตัดผมสั้นเหรอลูก มัน cut hair
No, I'm growing it out.
ฮะ
I'm growing it out.
ตัดให้มันสั้นเหมือนแมทธิวเอาไหม
No, I want long hair, thank you.
ของเจ๊กามันมีแต่มันมีนิดเดียวหนึ่งนะลูก
Just do it anyway.
โอ้ยน่าสน โอ้ย
Wee!
โอ้
I always can't do this.
ย เขาบอกว่าเอาเกลือมาเจสสิก้าแม่ดูใน
This
YouTube นะ เขาบอกว่าเอาเกลือน่ะเอา put salt เกลือน่ะ
Yeah, sure.
In เขาเรียกอะไรนะ in a conditioner แล้วเอามาหมักผม
Put salt in the pond.
ผมนี่สวยมากเลยนะก้าผมนี่จะไม่ได้กับ toilet brush เลยนะ มันจะ straight
Yeah, well, I've seen lots of things work, so
Really?
yeah.
แม่ว่ากล้าน่าจะทำนะ เพราะว่ากล้าใช้ที่ straight hair too much
Well, I haven't straightened my hair in like a year. Except like, well, I curled it like I only do the fronts.
เอา
That's it.
เห็นไหมเนี่ยมันผมมันเนี่ยมัน
I never.
dead
Yeah, I don't care really.
อืมมันไม่ได้มีเยอะนะเนี่ ย
I don't care. Stop saying that.
มาสูเห็นเขาอยากเห็ดเองเห็นเขาเห็ดอยากเห็ดน้ำเขาเนาะสูโอ้หมดแล้วทิติหมดละหมดละไม่กลัวผมร่วงเหรอกะ Move move move. What happened if your hair fall down?
Oh well.
แม่ไม่ fall เหรอ
Don't know, whatever.
ไม่ทำการบ้านเหรอลูก
That's what I'm doing.
เหรอ
Yeah.
มีผู้บ่าวหรือยังลูก
No.
มันไม่ถึงมีผู้สาวยัง ทิตี้มีผู้สาวยังลูก
No.
แล้วก็ต้องพูดไทยสิไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ
เออ
No.
ท่านผู้ชมบอกว่าให้พูดไทยกับแม่ ต้องพูดไทยกับแม่แม่
I don't want to speak Italian.
จะ ได้มีเพื่อนพูดไทย จะได้ไม่ต้องโทรไปไทยแลนด์
I'll take it a long time though.
เพราะว่าที่ไทยแลนด์ไม่มีใครพูดกับแม่ ไม่มีใครว่า Nobody, everyone busy.
Mm-hmm.
No one talk to me. <laughs> Nobody talk Thai to me. ไม่มีใครพูดไทยกับแม่เลยแม่ทิวก็พูดแต่กับคอมพิวเตอร์ ใช่ไหมทิวติ
No.
You speak computer now, Matthew.
อืม Talk to computer
No.
whole day.
No. I
That's why he can only say yes or no.
No.
And guinea pig.
Yeah. He's turned into a computer.
Oh, yeah.
แล้วก็จะเป็น robot Turn to robot
Ooh, he's got the
ใช่ไหมทิวติ
Ghostbuster car.
แมทธิว แล้วเพื่อนไปปิงปองไหมลูก มีใครไปปิงปองไหม
What do you mean?
Your friend go ปิงปองหรือเปล่า
Yes.
How many?
I don't know, like a lot.
เหรอทำไมแมทธิวชอบปิงปองอ่ะ
I don't know, cause like
มันดีกว่าฟุตบอลเหรอ
I don't really care what I play.
โอ้ ไปถึงโรงเรียนกี่โมงกะ
Hmm?
When you go school on the bus, what time you get there? ไปถึงก่อนแมทธิวหรือเปล่า
Like 8, 35, 8:40.
เนี่ยเลยแล้วแมทธิวของ 100 มันไปถึงกี่โมงแมทธิ ว
Same time, I think.
เหรอ
I don't know.
เพราะว่าแมทธิวไปก่อนตั้ง 10 minutes
I know, but it takes longer, I think. Does it? Or not, actually, I don't know. What time do you get to school on the bus?
I don't know, like 35.
เท่ากันไหมกะ
Yeah. He's probably gets to school a bit earlier than 106, I think.
เดี๋ยวเขาก็ยกเลิกนะ 106 กับแม่ว่า
Hmm?
เดี๋ยวเขาจะ cancel 106
But what will the people that get on it do? Because there's loads of people who get on the bus.
เหรอ
Yeah.
In the morning เหรอ
Yeah.
เขาไปขึ้นตรงไหนทำไมแถวบ้านเราไม่มี
Just later down.
อ๋อ วิลลิงแฮมเหรอ Start from Willingham เหรอ ไม่สิต้อง start from Upton
Mm.
Heatham ใช่ไหม แล้วเข้าไปตรงไหนอีก
Yeah, but I don't know, but it does pick up other people and they won't be able to get to school. That's like 10 people who can't.
เพื่อนแมทธิวก็ขึ้นตรงนั้นเหรอ
Yeah.
ใช่ไหมทิวติ
Yeah.
กี่นาทีแล้วเนี่ย8 นาทีแล้วทำไมมันเร็วจัง พอหรือยังกะ
My head's feeling a bit itchy.
มีที่ตรงไหน
Here.
พรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาไม่มีผมทำไงอ่ะ
I don't know. Why is it gonna fall out?
I don't know.
I've heard like rosemary water is good for growing hair.
Really?
Do you know what that is?
No.
Mm.
Rosemary เหรอ
Yeah, and like some other thing, like some other oil. I don't know what the other one was.
อื ม ถ้ามัน grow hair นะแม่จะได้ pull the white hair off แม่กลัวไม่มี hair left
Yeah, well, just search online what's good for growing hair.
อืม
On TikTok is easy.
มีอะไรเล่นอีกไหมกะทำไมหัวก้าเป็นอย่างเงี้ยทำไมข้างนี้มันสูงขึ้นไปตรงนี้ถ้าข้างนี้ มัน
Mum, the whole of my face is uneven. Why are you asking?
คนอะไรหัวไม่เท่ากัน
I know. None of my face is even.
หัวก็ไม่เท่ากัน หน้าก็ไม่เท่า กัน
Yeah, my jaw's not either.
Really?
Yeah, it's like so sideways.
เอ๊ะต้องไปหาหมอไหมเนี่ย
No.
แปลกดีเนาะแสดงว่าเจสสิก้านอนข้างเดียวหรือเปล่าลูก
That's not how it works. It's obviously from when I'm born.
You have to
Maybe that's you gotta sleep on the right side.
I sleep on both sides anyway.
so you sure you make sure you sleep
Yeah. I do, I always do.
sleep ข้างเดียวไม่ได้นะ วันนี้ sleep ข้างหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้
Yeah.
sleep อีกข้างหนึ่ง
Yeah.
Mum!
เอาไปหันไปข้างเดียวมันก็
I'm not talking.
ใช่ไหมทิวแม่ทิวหานอนข้างไหนลูก Which side you sleep? Make sure you sleep two side.
Yeah.
เดี๋ยวหัวไม่เท่ากันนะมันก็สวยอยู่นะลูก หัวไม่เท่ากันแต่มันก็สวยอยู่นะแม่ว่า
No.
Yeah, sure.
<laughs> ใช่ไหมทิว
No.
หมดแล้วกะแม่ว่าข้างหลังนี่มันมองไม่เห็น แล้วอีวีขายได้เสื้อได้กี่ตัวลูก
I don't know.
She still sell or not?
Oh no, I don't think so.
เหรอเขามีงานทำเขาไปทำงานใช่ไหม She still working or not?
No, I don't think so.
อ๋อเหรออ่ะมาทำให้แม่ เทใส่เลยเนาะเย็นไหม
Your mum, it's dripping down my head. Mum, it's here, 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 here.
<laughs> ต รงไหนตรงไหน
Oh,
มันทั่วไหมล่ะเนี่ย มองไม่เห็นมันมืด จ้ะ
What? Well, can you rub that? There's still, I can still feel it's wet there.
ตรงไหน ตรงนี้เหรอ
Yeah, there we go. Ugh, smells.
เหม็นใช่ไหมจะกินไหมเนี่ย
Mm. No.
What?
Matthew is though, he's gonna gobble it all up.
Make sure when you grow up don't drink นะ Matthew. Your liver might die.
I hope it does.
You not liver not good for liver ได้ปะ มันข้างนี้มันใส่เยอะ แต่ว่าเขาไม่แน่ใจว่าข้างนี้จะแค่ข้างนี้มันโดนไหมลูก
No.
แม่ก็ว่าอยู่เพราะว่ามันมองไม่เห็น หมดพอดีเทวตี้ หมดพอดี จะเหลือ3คนไหมเนี่ยให้ daddy ซื้อมาให้ใหม่ อะไรกัน ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม หัวกับผมเยอะเยอะ ก้มลงหน่อย มองไม่เห็น
Are you doing some more? Oh, cool. Yay.
ว่าฟิวพูดแล้วสิมีคนมาเล่นผม Daddy บอกว่าไม่ไปโอนโขดพรุ่งนี้เหนื่อย แม่ว่าแล้ว อยากไปโอนโขด Daddy ไม่ไป Daddy ไม่สบาย
Yeah.
พอละ
And keep rubbing it. No, give it like a massage. That's really good for your hair.
นี่เลย
Yeah, and then like a proper massage. Oh yeah.
อย่างนี้เหรอ
Mm.
อืม
It's really good for like getting your hair to grow. That's like the best thing you can do.
มาสาให้แม่ด้วยนะ
Wait, no, do the top is like itchy there.
อย่างเงี้ย
Oh yeah, yeah. Mm.
อย่างนี้เหรอ เป็นอย่างนี้เหรอกะ
Mm. What? <laughs> But no, keep giving it a massage for a minute.
ตรงนี้ทำไมไม่แห้งๆ ไปพอละ my turn my turn
Mm.
หรือจะทำการบ้านก่อนก็ได้
No, I don't know.
มาตรงนี้ดีกว่ามันจะได้กว้าง พี่ได้ฟังพี่ เอาก็โดนละคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้องตาบันนี้จะเป็นตาข่อยบันนี้เจสสิกาจะไปกดเห็นให้ เบิ่งตะกี้ตะกี้อันผมข่อยเนาะ ไอ้ถ่ายวิดีโอมากก็สิเห็นรังแคพี่น้องมื้อเดียวข่อยบ่ได้สระหัวมาเป็นอาทิตย์แล้วพี่น้องยังบ่มีเลย แต่ว่ามันจะเสียอย่างเดียวมันสิมัน และก็ oily I think มันสิมันน่ะนะ เนี่ยพี่น้อง แมทธิวก็บ่มีเด้ถึงจะมีแต่ว่าก็บ่หลายเนาะ มึงมัน มีแต่ผมงอกที่สิหลาย มีแต่ผมงอกอะสิเจ้ค่ะ เอาคนละครึ่งกับแมทธิว
Okay.
ครึ่งหรือยังเท่าไหร่วะเท่านี้ได้ไหม
Mm.
นิดนึงแมทธิวหัวไม่ใหญ่
He has a big head.
พอไหม
Yeah.
แมทธิวหัวไม่ใหญ่หัวไม่ใหญ่พอ
<laughs> No, Matthew's head is massive.
จริงเหรอ
Fat head. Fat head.
Do you wanna buy?
เท่ากันไหม
Yeah.
มามา
He has a big fat head anyway.
มา
Actually, stop.
Gonna leave
ทำไมเสื้อเลอะอย่างนี้อะลูก
I'm not. What? I don't know.
จะไม่ใส่สกปรกนะ สู
No, it's just makeup.
แล้วมันไม่เล่นเมคอัพทำไม
Trying out my new makeup.
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละพี่น้องมันโดนละเจอกันคลิปหน้ามีหยังดีๆสวยๆงามได้สือมาบอกฟังน้องมื้อนี้เขาพามาเสริมสวยพาปัญหามีคนอยาก ปัญหามีคนเป็นพี่น้องผู้ใดเป็นรังแคดอกก็เอา40ดีกรีนี่ล่ะพี่น้องมักผมเซ็ตผมเซ็ตน้ำหนังศีรษะนี่เซ็ตเซ็ตไปแล้วก็มักไว้จัก30นาทีแล้วก็ไปล้างออกเจ๊กล้าเปิดดูซิมันมีไหม มันมี
What?
dandruff ไหม มีเยอะไหม
No.
ไม่เยอะใช่ไหม แต่ก่อนนี้เป็นเขือบเป็นเขือบเลยเนาะกันเนาะ
Yeah.
Before a lot แมทธิวก็เหมือนกัน
Mm.
แมทธิวก็ไม่ drop on the t-shirt แล้ว อันละเนาะพี่น้องบัดหาผู้ใดอยากเฮ็ด
Game volume.
คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละเจอกันคลิปหน้ามีอย่างดีๆสวยๆงามสิมาบอกฟังนะคะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปหน้านะคะ
เจอกันคลิปหน้านะคะ